เช็คด่วนมีแอปไหนที่สามารถเข้าถึงบัญชี LINE ของเราได้ พร้อมวิธีการปิดกั้นและยกเลิกการเข้าถึงข้อมูลแอปเหล่านั้นที่มีต่อบัญชี LINE ของเราทำได้ง่ายๆ มาดูกัน ก่อนอื่นนะครับ เรามาตรวจเช็คกันก่อนนะครับว่ามีแอปไหนบ้างที่สามารถเข้าถึงข้อมูลบัญชี LINE ของเราได้นะครับ ให้เรากดไปที่แอป LINE จากนั้นกดเมนูหน้าหลักมุมซ้ายล่างนะครับ ต่อไปกดไปที่รูปฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้เลย และกดเมนูบัญชีตรงหัวข้อข้อมูลส่วนตัวนะครับ จากนั้นกดแอปที่อนุญาตตรงนี้เลย ในหน้านี้นะครับจะเป็นการแสดงผลของแอปทั้งหมดที่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงบัญชีไลน์ส่วนตัวของเรานะครับ ก็จะมีข้อมูลว่าแอปแต่ละตัวมีชื่อว่าอะไร และแอปเหล่านั้นเข้าถึงข้อมูลไลน์เราตั้งแต่วันและเวลาไหนจะบอกข้อมูลตรงนี้เลย ก็ตรงนี้แนะนำให้เพื่อนๆนะครับลองตรวจเช็คดูเลย ว่ามีแอปไหนบ้างที่เราไม่ได้ใช้งานแล้ว หรือว่ามีแอปไหนบ้างที่เราไม่คุ้นเคย และมีความกังวลเรื่องของข้อมูลบัญชี LINE ของเรานะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปในแอปนั้น และสามารถกดยกเลิกไม่ให้แอปที่เราเลือกไว้นะครับเข้าถึงบัญชีของเราได้นะครับ ก็สามารถกดยกเลิกตรงจุดนี้เลย จากนั้นกดตกลงเพื่อยกเลิกการอนุญาตให้แอปนี้เข้าถึงข้อมูลของเรานะครับ และเราจะรู้ได้ยังไงว่าแต่ละแอปเข้าถึงข้อมูลบัญชี LINE ของเราในส่วนไหนบ้างนะครับ ลองกดเข้าไปที่แอปที่เราอยากรู้ได้เลย จากนั้นกดไปที่ดูสิทธิ์การใช้งานนะครับ ตรงนี้เลย โอเค LINE นะครับก็จะบอกข้อมูลว่าแอปที่เรากดเลือกไว้ สามารถเข้าถึงข้อมูลในส่วนไหนของบัญชี LINE เราได้บ้างนะครับ ในแอปนี้นะครับสามารถเข้าถึงข้อมูลโปรไฟล์ ข้อมูลเพื่อน รวมไปถึงการส่งข้อความและโพสต์บนไทม์ไลน์ด้วยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับจะมีส่วนเลยที่บางทีเนาะ LINE ของเรานะครับอาจจะส่งข้อความที่เป็นไวรัสหรือว่าข้อความต่างๆนะครับไปหาเพื่อนโดยที่เราไม่รู้ตัวก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่าแอปไหนไม่มั่นใจ และเราไม่ได้กดอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูล LINE ของเรานะครับ เราก็สามารถกดยกเลิกการเชื่อมต่อ และยกเลิกไม่ให้แอปนั้นเข้าถึงข้อมูล LINE ของเราได้นะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ